สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด พลังประชารัฐแพ้รวด 2 เขต ประชาธิปัตย์คว้าชัยเลือกตั้งซ่อม ชุมพรสงขลา 16 มกราคม 2565 สำหรับผลการนับคะแนนเลือกตั้งซ่อม สส.เขต 6 สงขลา อย่างไม่เป็นทางการ เมื่อเวลา 19:30 น.ซึ่งนับไปแล้ว80%โดยผลคะแนนนางสาวสุภาพรกำเนิดผล หมายเลข 1 พรรคประชาธิปัตย์ ภริยาของนายเดชอิศขาวทอง รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ มีคะแนนทิ้งห่าง หมายเลข 3 นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ พรรคพลังประชารัฐ ในพื้นที่รอบนอก ส่วนพื้นที่เทศบาลเมืองสะเดา ซึ่งเป็นฐานเสียงของนายอนันต์ อดีตนายกเทศบาลสะเดาบิดาของนายอนุกูล ผลัดกันแพ้ชนะ รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อเวลา 19:50 น.นางสาวสุภาพรผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ชนะนายอนุกูลผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐโดยเป็นผลอย่างไม่เป็นทางการ ส่วนการเลือกตั้งซ่อมสส.จังหวัดชุมพรเขต 1 ทางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งได้นับคะแนนทันที ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่านายอิสรพงษ์ มากอำไพผู้สมัครสส.เบอร์ 1 จากพรรคประชาธิปัตย์มีคะแนนนำห่างจากนายชวลิต อาจหาร หรือทนายแดงผู้สมัครสส.เบอร์ 4 จากพรรคพลังประชารัฐทำให้ผลอย่างไม่เป็นทางการนายอิสรพงษ์ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ชนะนายชวลิตผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐด้วยคะแนน 48,981 คะแนนต่อ 32,229 คะแนน ความคืบหน้าล่าสุดจตุรนต์ชี้ผลการเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักรส่งผลสัญญาณสำคัญถึงขั้นเปลี่ยนรัฐบาล คุณจตุรนต์ฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรีแกนนำพรรคเพื่อไทยเขียนข้อความทาง Facebook แสดงความคิดเห็นกรณีการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครโดยระบุว่าการเลือกตั้งสสจตุจักรหลักสี่ครั้งนี้มีความหมายอย่างมากครับใน 3 ข้อ ข้อที่ 1 ประชาชนชาวจตุจักรหลักสี่จะได้สสที่จริงใจใกล้ชิดประชาชนเข้าไปรับใช้เป็นปากเป็นเสียงเสนอปัญหาของพี่น้องต่อสภา สุรชาติเทียนทองเขาบอกว่าเวลาสอบตกน่ะทีหนึ่งเขาก็คิดว่ายังทำตัวไม่ดีพอทำตัวให้ประชาชนรักไม่ได้จึงต้องทำงานให้หนักกว่านี้ ซึ่งก็เป็นความคิดที่ถือว่าเป็นคนจิตใจที่ดีแต่ผมอยากบอกสุรชาติว่าครั้งที่แล้วที่แพ้ไปไม่ใช่เพราะประชาชนไม่รักพอ แต่เป็นเพราะว่ารัฐบาลคสช.ใช้งบประมาณมหาศาล มาหาเสียงใช้อำนาจแต่งตั้งโยกย้ายและใช้อำนาจแทรกแซงการเลือกตั้งทั้งหมดนี้อย่างไม่จำกัดและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ไม่มีใครบอกประชาชนว่าผู้สมัครที่ลงแข่งจนได้เป็นผู้แทนขาดคุณสมบัติมาตั้งนานแล้ว ข้อที่ 2 วันอาทิตย์นี้จะมีการเลือกตั้งที่ภาคใต้เขาบอกว่าใช้อำนาจรัฐใช้เงินมหาศาลสู้กันดุเดือดซึ่งผมไม่ได้พูดเองแต่พรรคร่วมรัฐบาลเขาเป็นคนพูด พอเลือกตั้ง ที่ใต้เสร็จน่ะเขาจะขึ้นมาที่กรุงเทพและมาทำแบบเดียวกันกับ พี่น้องหลักสี่จตุจักรถ้าต่อไปพรรคร่วมรัฐบาลเลือกตั้งซ่อมทีไรก็ชนะทุกทีเขาจะเหลิงว่าที่ใช้อำนาจรัฐใช้เงินโดยไม่ต้องฟังเสียงประชาชนก็ยังทำให้สามารถได้เป็นรัฐบาลต่อไปอีก เพราะฉะนั้นน่ะพี่น้องชาวหลักสี่ชาวจตุจักรต้องช่วยกันสั่งสอนรัฐบาลที่ล้มเหลวในการบริหารแก้ปัญหาประเทศอย่างสิ้นเชิงว่าประชาชนไม่ยอมพวกคุณอีกต่อไป ข้อที่ 3 คือการเปลี่ยนรัฐบาลครับการเลือกตั้งเพียงที่นั่งเดียวแต่จะเปลี่ยนรัฐบาลยังไงผมก็อธิบายว่า ถ้าพี่น้องจตุจักรหลักสี่ปล่อยให้พรรคร่วมรัฐบาลชนะเลือกตั้งพี่น้องทั่วกรุงเทพและพี่น้องทั่วประเทศก็จะรู้สึกหวั่นไหว ว่าอำนาจรัฐกับเงินนั้นมีผลมีอิทธิพล แต่ถ้าพร้อมใจกันส่งสัญญาณส่งเสียงให้ดังไปทั่วกรุงเทพมหานครส่งเสียงให้ดังไปทั่วทั้งประเทศ ว่าไม่เอารัฐบาลนี้แล้ว ในครั้งหน้าประชาชนจะพร้อมใจกันไม่เลือกพรรครัฐบาลและหันกลับมาเลือกพรรคฝ่ายค้าน โดยเฉพาะจะเลือกพรรคเพื่อไทยถามว่าและจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่สวมีตั้ง250เสียง ผม ก็อยากจะพูดแทนพรรคเพื่อไทยว่า พี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็ลองเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปให้เกิน250เสียงสิครับ เราจะตั้งรัฐบาลให้ดูนี่คือภารกิจร่วมกันในการเปลี่ยนรัฐบาล ความคืบหน้าล่าสุด หมอชลน่านควงสุรชาติหาเสียงชูนโยบายทักษิณฟื้นปฏิรูประบบราชการ 15 มกราคม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นำนายสุรชาติเทียนทอง ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อม สส.จังหวัดกรุงเทพมหานครเขต 9 เบอร์ 3 พร้อมด้วยนายสรวงศ์เทียนทอง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่หาเสียงบริเวณตลาดนัดการเคหะท่าทราย เพื่อพบปะทักทายกับประชาชน หลังจากนั้นได้นั่งร่วมโต๊ะดื่มกาแฟกับผู้คนในชุมชนด้วยบรรยากาศราบรื่น เป็นกันเอง นายแพทย์ชลน่านยังกล่าวอีกว่า จากการลงพื้นที่พร้อมนายสุรชาติได้รับฟังข้อเท็จจริงและเสียงสนับสนุนจากปากของพี่น้องประชาชนประกอบกับกระแสการตอบรับจากเวทีปราศรัยใหญ่ เมื่อวันที่ 14 มกราคมก็เป็นไปในทางที่ดี จึงมีความมั่นใจอย่างมาก และมองว่านี่เป็นสัญญาณของประชาชน ซึ่งกำลังจะทวงคืนศักดิ์ศรีที่สูญเสียไปและมอบให้กับคนทำงานที่แท้จริง นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า อย่างไรก็ตาม ส่วนตัวยกให้ท่าทรายเป็นชุมชนต้นแบบของการต่อต้านการทุจริตการเลือกตั้ง เพราะประชาชนมีความหวงแหนในสิทธิเสียงของตนเอง โดยเฉพาะการซื้อบัตรประชาชน ซึ่งปัจจุบันนั้นเกิดโน้มน้าวชักจูงกันอย่างมากในหลายพื้นที่ ซึ่งการขายสิทธิ์ขายเสียงนั้นของตัวเองในราคา 3,000 ถึง 5,000 บาท เชื่อว่าคนในชุมชนนี้ไม่ยอมขายศักดิ์ศรีและพร้อมช่วยกันร่วมกันต่อต้านการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างแน่นอน นายแพทย์ชลน่านยังกล่าวอีกว่า ส่วนนโยบายปฏิรูประบบราชการของพรรคเพื่อไทย โดยหากมองย้อนไปข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า การปฏิรูปที่มีประสิทธิภาพเกิดขึ้นในสมัยของรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยได้ถือเป็นแม่แบบการปฏิรูประบบราชการให้รับใช้พี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามเมื่อเกิดการรัฐประหารขึ้น นโยบายดังกล่าวจึงชะงักไป ในการนี้พรรคเพื่อไทยจึงขอโอกาสอีกสักครั้ง และให้คำมั่นว่าจะผลักดันให้เกิดระบบราชการที่กระจายอำนาจสู่ประชาชนไม่รวมศูนย์ ด้านนายสุรชาติเทียนทองกล่าวว่า มีความพอใจกับการปราศัยเมื่อ 14 มกราคม เพราะมีโอกาสได้ถ่ายทอดอุดมการณ์และความรู้สึก พร้อมทั้งขอให้ติดตามการปราศัยใหญ่ครั้งที่ 2 ในวันที่ 28 มกราคมนี้ที่บริเวณเขตจตุจักร ทั้งยังเน้นย้ำให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 30 มกราคมนี้ เชื่อว่า พลังงานบริสุทธิ์ของพี่น้องประชาชนจะเป็นตัวตัดสินและต่อต้านการทุจริตเลือกตั้งได้ดีที่สุด